เมนูนี้เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้น มื้อนี้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดให้คุณสามีลองชิมเบิ่งเมนูนี้นี่มีชื่อว่าก้อยปลา ก่อนอื่นก็สิเอาข้าวของเราลงไปคั่วในหม้อกระทะแบบนี้ เพราะว่าข้อยบ่มีข้าวคั่วทุกคน ข้อยเลยสิมาเฮ็ดข้าวคั่วก่อน เอาไปคั่ว คั่วแม่นหลายๆเลยพี่น้อง เพราะว่าหยังจะได้คั่วกะเกียมปะไว้ชุดหน้าเลยเนาะ ถ้ามันเหลือก็แม่นว่าเอาไว้ชุดหน้า คั่วครั้งเดียวคือใช้ได้หลายเทื่อเลยจ้ะพี่น้อง ต่อมาก็สิมาคั่วหมากพริกหรือว่าหมากเผ็ดเนาะ แล้วแต่บางคนเขาสิเอิ้น บางคนเขาสิเอิ้นหมากเอือดเนาะ แต่ว่าไทใต้เอิ้นหมากเผ็ดพี่น้อง เพราะว่ามีรสชาติเผ็ดก็เลยเอิ้นหมากเผ็ดเนาะ นี่พี่น้องผัดไปผัดมาลูกข่อยพี่น้องมาจอบอยู่หลังบ้าน อะแม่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 อยู่ต่อพี่น้อง เบิ่งแม่พี่น้องเป็นตาฮักตาแพงคือหยัง แม่ก็ค่าเฮ็ดกินลูกก็อาแม่อาแม่ซอยอยากกินนมอยู่พี่น้อง หลังจากที่คั่วเรียบร้อยก็สิเอามาปั่น ค่อยคั่วไว้หลายๆแล้วก็ปั่นปะไว้เนาะ เวลาเราอยากกินสิมันจะง่ายพี่น้อง มันจั่งสิบ่ได้คั่วอีกหลายเทื่อ ต่อมาก็สิมานึ่งข้าวเหนียวใส่หม้อหุงข้าวแบบนี้เนาะ นึ่งครั้งที่หนึ่งก็บ่ผ่านทุกคน ครั้งที่สองนี่เป็นครั้งที่สองที่ลองเฮ็ดเบิ่งทุกคน บ่ฮู้มันสิผ่านบ่เนาะ อันนี้เป็นอุปกรณ์หรือว่าเครื่องแกงเครื่องเคียงของเฮาเนาะ เฮาสิกินกับก้อยปลาเนาะ ก่อนอื่นก็สิเอาปลาของเฮาลงไปลวกก่อนพี่น้อง ข้อยจะเฮ็ดวิธีนี้แล้วก็เมนูนี้ส่วนหลายเนาะ ถ้าคืออยู่ใต้ไทใต้ก้อยสดๆอะทุกคน เขาจะบีบคั้นใส่น้ำบักนาวนะทุกคน ให้มันหั่นๆนะ แล้วก็ก้อยดิบๆเลย สำหรับข่อยมื้อนี้คือสิเฮ็ดแบบก้อยสุกๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอีหยังมันเป็นปลาที่เขาเจ้าแช่ช่องฟรีซมาเนาะ แล้วก็ปลาที่ว่ามันโดนแน่สินะพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดแบบสุกๆเอาเนาะ ระยะเวลาในการลวกปลาบ่ต้องลวกโดนทุกคน ลวกสักประมาณสามนาทีก็พอแล้วเนาะ ลวกแล้วก็คนไปคนมาจักสองสามเทื่อเสียทุกคนก็บ่ต้องลวกโดนดอก ถ้าลวกโดนแล้วแม่นปลาของเฮามันสิเปื่อย พอกะว่าได้ที่ได้ทางแล้วเฮาก็ตักใส่ถ้วยปลาเมี่ยนให้มันเย็นก่อนหน่อยหนึ่งทุกคน จั่งค่อยเริ่มปรุง จั่งค่อยเริ่มว่าเฮ็ดลาบของเฮาเนาะแม่ทุกคน ตักออกมาเนาะ ตัวใบขี้หูดกับสิงไคให้แม่นเฮาบ่ได้ใส่ก็ตักออกพี่น้อง ข้อยบ่ฮู้ว่าคนอื่นเขาสิกินบ่ สำหรับข้อยข้อยตักออกพี่น้อง เฮาก็สิมาลงมือเฮ็ดก้อยของเฮาเลย ก็ใส่หมากพริกลงไปเนาะ ใส่ผงชูรสลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วหลังจากนั้นก็แม่นว่าบีบมะนาวลงไปเนาะ มะนาวนี่ข้อยสิใส่จักสองฝานทุกคน เพราะว่าอยากให้มันสีส้มๆแน่เนาะ ตามด้วยปลาแดกใส่ลงไปเนาะ ย้านมันบ่เข้มข้นพี่น้อง ข้อยเลยสิใส่เป็นน้ำปลาลงไปนำจักบวงหนึ่ง ปิดท้ายโรยหน้าด้วยผักหอม แล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันคือเก่าจ้ะพี่น้อง สำหรับคนออกมาแล้วก็สิได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ชิมรสชาติตามใจเนาะ มักแบบใดก็ปรุงเอาเนาะ ถ้าว่ามันยังบ่แซ่บ ถ้ามันยังบ่เผ็ดก็เติมหมากเผ็ดเข้าเนาะ แต่ว่าถ้าว่ามันยังบ่ส้มก็ใส่มะนาวต่อเนาะ ถ้าว่ามันยังบ่นัวก็ใส่แป้งนัวลงไปพี่น้อง เฮ็ดก้อยของเฮาเรียบร้อย พอดีข้าวมันก็ดีดพอแห้งเลยพี่น้องแหม ข้าวที่ว่าข้อยหุงปลาไว้นะพี่น้อง ก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ข้าวเหนียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอามานึ่งใส่หม้อหุงข้าวแบบนี้ สรุปก็คือช่วงก่อนนะทุกคนข้อยใส่น้ำน้อยเกินไปแล้วมันว่ามันแข็งเนาะ ข้อยเลยเติมน้ำเข้าไปอีกก็เลยเป็นแล้วไปซ้ำพี่น้องเอ้ย สรุปก็คือหุงข้าวครั้งนี้ก็ยังบ่เก่งคือเก่า ก็ยังบ่เป็นคือเก่า
นี่ก้อยปลาข่อย อืม เขือ แซ่บครับเพื่อน อืม มาก้อยปลา วันนี้จะเทส Spicy a little bit. Okay. Spicy a little bit.
Mm.
You want milk or <laughs>